สวัสดีครับ นี่คือศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ในนัดที่ สิบหก ของฤดูกาล นี่คือแมตช์ระหว่างเชลซีที่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีดส์ยูไนเต็ด โดยเริ่มเกมมาในจังหวะนี้แดเนียลเจมส์นั้นติดสปีดลากพาบอลเข้ากรอบเขตโทษก็จะโดนอลอนโซเสียบล้มลงซึ่งผู้ตัดสินเป่าเป็นจุดโทษในทันที ก่อนจะเป็นลาฟินยาที่รับหน้าที่สังหารวิ่งไปดึงจังหวะก่อนจะซัดเสียบเสาเข้าประตูไปและส่งให้ลีดบุกมาขึ้นนำเชลซีหนึ่งประตูต่อศูนย์ จังหวะต่อมาในนาทีที่ สี่สิบสอง เมลิเย่นั้นเปิดบอลออกข้างไปให้ดัลลาสก่อนที่จะโดนอลอนโซวิ่งมาปั๊มบอลไปและเป็นแวนเนอร์ที่จ่ายให้อลอนโซวิ่งไปเปิดบอลพุ่งไปที่เสาแรกและเป็นเมสันเมาท์ที่ตวัดยิงตามน้ำบอลพุ่งเสียบเสาแรกเข้าประตูไปอย่างสวยงามและช่วยให้เชลซีตามตีเสมอลีดเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ต่อมาในนาทีที่ ห้าสิบแปด อลอนโซนั้นยกบอลเข้ากรอบเขตโทษให้ลูดิเกอร์ก่อนที่จะโดนลาฟินยาวิ่งมาเสียบล้มลงซึ่งจังหวะนี้เมื่อดูจาก วี อาร์ ผู้ตัดสินนั้นไม่มีทางเลือกและชี้ไปที่จุดโทษในทันที ก็จะเป็นจอร์จินโญ่ที่รับหน้าที่สังหารยิงบอลพุ่งเสยคานเข้าประตูไปและช่วยให้เชลซีพลิกมาขึ้นนำลีดเป็นสองประตูต่อหนึ่ง จังหวะต่อมาในนาทีที่ แปดสิบสาม มาเตอุสคิดนั้นโชว์แข็งโดนทั้งดึงโดนทั้งผลักแต่ไม่ล้มก่อนจะพาบอลไปเล่นชิงกับเพื่อนและทำการจ่ายทะลุช่องไปให้โรเบิร์ตวิ่งไปคอนบอลเข้ากลางและเป็นโจเกลฮาที่วิ่งมาเข้าฮอนยิงบอลพุ่งสวนตัวเมนดี้เข้าประตูไปอย่างสวยงามและช่วยให้ลีดตามตีเสมอเชลซีเป็นสองประตูต่อสองแบบสุดมัน โดยหลังจากนั้นเกมทำท่าเหมือนว่าจะจบลงแล้วแต่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ เก้าสิบบวกสี่ ลูดิเกอร์นั้นมาเรียกจุดโทษให้กับเชลซีได้อีกครั้งจากจังหวะที่เขาโดนเตะล้มลงในกรอบเขตโทษ ก่อนจะเป็นจอร์จินโญ่คนเดิมที่รับหน้าที่สังหารวิ่งไปยิงบอลพุ่งเสียบเสาขวามือเข้าประตูไปพร้อมกับช่วยให้เชลซีออกนำอีกครั้งด้วยสกอร์สามประตูต่อสองและเป็นการปิดเกมไปด้วยสกอร์นี้ โดยบทสรุปของเกมนี้จบลงด้วยการที่เชลซีเปิดบ้านเฉือนเอาชนะลีดส์ยูไนเต็ดไปได้สามประตูต่อสองแบบสุดมันจากจุดโทษของจอร์จินโญ่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บและทำให้เชลซีรั้งอยู่ในอันดับที่สามของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยมีสามสิบหกคะแนนส่วนลีดส์ยูไนเต็ดนั้นรั้งอยู่ในอันดับที่สิบห้าของตารางโดยมีสิบหกคะแนนซึ่งโปรแกรมในนัดถัดไปของเชลซีพวกเขาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันในวันพฤหัสที่สิบหกธันวาคมที่จะถึงนี้ในเวลาตีสองสี่สิบห้าตามเวลาประเทศไทยส่วนลีดส์ยูไนเต็ดพวกเขาจะต้องบุกไปเยือนแมนซิตี้ในวันอังคารที่สิบสี่ธันวาคมที่จะถึงนี้ในเวลาตีสามตรงตามเวลาประเทศไทย และสำหรับคลิปมันๆแบบนี้ต้องขอขอบคุณ True Vision สดครบสามร้อยแปดสิบแมตช์ที่เดียวที่ True Vision